สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rhear Oil ครับ นี่เป็นครั้งแรกหลังจากสถานการณ์โควิดที่ผมเนี่ยจะได้เดินทางไปต่างประเทศครับ และเป็นครั้งแรกด้วยที่จะได้ไปประเทศสิงคโปร์ด้วย เพราะประเทศนี้นะฮะอยากไปมานาน และก็ไม่ไกลจากไทยด้วยครับ เลยจัดทริปไปกับเพื่อน ห้า วัน สี่ คืน สายถ่ายรูปสายคอนเทนต์เนี่ยต้องไม่พลาดนะครับ ใครที่ plan จะไปเหมือนกันเนี่ยมาตามรอยในคลิปของผมได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็เพิ่งผ่านจากตมมาฮะ ก็จริงๆไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยฮะ เขาบอกว่า
เราเข้ามาเที่ยวเราก็โชว์หลักฐานที่มีเพราะว่าเรากรอก ไอ ซี เอ มาแล้วประมาณเนี้ยครับ
เดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าก่อน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงในห้างตัว G-View แล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยเย็นมาก นั่นไง เราได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อยู่ตรงนั้นนั่นเอง อันนี้ครับทุกคนก็คือที่พักของเรานะครับ ก็จะเป็น Ibis Budget Hotel Ruby นะฮะ ก็เป็นโรงแรมในเครือ Ibis นั่นเองนะฮะ ซึ่งโรงแรมนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ย่านเกลังนะฮะ ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองสิงคโปร์มาก ก็เดินทางประมาณแบบครึ่งชั่วโมงประมาณนี้ ซึ่งราคาที่พักเนี่ยก็คือที่เพื่อนจองไว้เนี่ยก็คือตกคืนละประมาณแบบ สองพัน นะฮะ ถ้าอยู่กัน สอง คน สาม คนเนี่ยก็คืออาจจะตกคนละไม่ถึงพันก็ได้นะฮะต่อคืนนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองดูในเว็บไซต์ได้จองที่พักมาได้นะครับ
Well, I woke this morning, and I'm feeling blue. I looked down the road. A woman don't make me mad.
เข้าสู่วันที่สองครับ เราก็ซึ่งข้างหลังทุกคนก็จะเห็นเป็นวิวของตัวตึกที่เป็นเรือเนาะเดี๋ยวเราใส่ insert เข้าไปอีกทีนึง แล้วก็ตรงนี้ฮะก็จะเป็นตึกสีๆเขาเรียกว่าเป็นสถานีตำรวจเก่านะฮะของที่นี่ แล้วก็เป็นย่านที่แบบนักท่องเที่ยวเนี่ยชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างถ่ายรูปกัน แล้วก็เดี๋ยวไปดูรูปกันเลย นี่นะฮะ Henderson Wave ซึ่งทางเดินขึ้น โอ้โห ฮัลโหล ก็คือต้องถอดแมสเพราะว่า หายใจไม่ออกแน่นอน มาถึงนะฮะ บรรยากาศข้างบนก็ อย่างนี้เลยครับ เมอร์ไลออน นี่เราก็อยู่ Marina Bay Sands นะฮะ ที่ตอนกลางคืน ไฟสวยมาก อันนี้จะเป็น Louis Vuitton ครับ ที่เป็น Pop Up Store ที่แยกออกมา จะอยู่กลางทะเลสาบ Marina Bay เลย ต้อนรับสู่วันที่ สาม แล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ Universal Studio นะฮะ นี่พอมาเดินทางมาถึงที่ชั้น แอล สาม นะฮะ Level สาม แล้วก็เดินตามมาตรงนี้ครับ Multi Series Car Park Sentosa Express ก็จะเป็น Express ที่จะเดินทางเข้าไปที่ Universal Studio นั่นเองครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ Universal Studio เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็คือเวลาเขาเปิดให้เข้าเนี่ยประมาณเที่ยงนะฮะเราก็มารอหาอะไรกินก่อนที่จะเดินทางเข้าไปนะฮะ
ซึ่งเมื่อกี้นะฮะเราก็นั่งรถข้ามเกาะด้วยรถไฟฟ้าแบบโมโนเรลนะฮะที่เป็นแบบรางเดี่ยวอะไรอย่างนี้ก็เดินทางประมาณแบบไม่ถึงสิบนาทีนะฮะก็เดินทางมาถึงตรงนี้แล้วแบบแค่ข้ามเกาะเฉยๆนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงข้างในในส่วนของสวนสนุกที่เป็น Universal Studio แล้วนะฮะตื่นตาตื่นใจมากแล้วก็คนอ่ะเยอะแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะยังพอแบบมีทางเดินได้อยู่ซึ่งด้านหน้าผมตอนนี้นะฮะก็เป็นเอ่อ roller coaster นะฮะรีวิวเครื่องเล่นที่หนึ่งนะฮะเมื่อกี้ขึ้นไปเล่นตัว roller coaster ตัวนี้มานะฮะมันใหญ่มากแล้วก็เสียงคือเสียงหายเพราะว่าจังหวะที่มันขึ้นไปอ่ะแล้วมันลงอ่ะน่าจะจังหวะตรงนั้นอ่ะทุกคนพอมันขึ้นตรงนี้ไปแล้วใช่ปะปุ๊บปุ๊บแล้วมันปล่อยลงเลยอ่ะคือจังหวะปล่อยลงเลยปุ๊บแล้วมันก็หมุนเลยมันสุดยอดโอเคครับเมื่อกี้เราก็ขึ้นเครื่องเล่นที่สองมาก็คือนี่เลยครับมัมมี่มันจะเป็นแบบ feel
นั่งรถไฟเหาะในที่มืดอะเหมือนถ้าเป็นที่ไทยก็จะเป็นที่ดรีมเวิลด์ใช่ป่ะจะเป็นเหมือน black hole ที่เรานั่งเครื่องเล่นลงไปใช่ป่ะแล้วมันจะมืดหมดเลยแต่มันก็ยังมีธีมเขาเรียกว่าอะไรธีมของมัมมี่ธีมของความอียิปต์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ซึ่งก็มีความแบบเอ่อลึกลับพิศวงอะไรอย่างงี้ซึ่ง
ให้คะแนนเต็มสิบเต็มเก้าเลยนะครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
วิวท้องมากเลยแต่ว่าสนุกมากมันน่ากลัวแค่จิ๊ดเดียว
โอเค ใช่ ต้องมาลองอันนี้คือเป็นเครื่องเล่นที่สองที่เราไปนะฮะเดี๋ยวจะไปเราจะไปเล่นอะไรต่อเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่ Far Far Away นะฮะเก๊กเสียงทำไมวู้อลังการมาก ครับเมื่อกี้เราก็ไป Puss in Boots มานะครับเป็น Giant ก็คือแบบ feel น่ารักน่ารักกรุบกริบตื่นเต้นพอแบบไม่ได้แบบโอ้ยอะไรมากมายนะครับแบบเด็กเล่นได้นะครับผู้ใหญ่ยังตกใจนิดนึง แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปที่ปราสาทนะฮะพระราชวัง Far Far Away ของ Shrek and Fiona นั่นเองในเรื่องนะครับ นี่เสด็จพ่อเสด็จแม่ อันนี้ก็จะเป็นใครที่ซื้อโปรที่เป็นมินเนี่ยนนะครับก็จะได้เป็นป๊อปคอร์นนะฮะเดี๋ยวเราต้องเปิด คิว อาร์ code ให้เขานะครับนี่ครับเราก็ได้เป็นเซตป๊อปคอร์นนะฮะที่เป็นเซตที่ซื้อเป็นโปรมินเนี่ยนนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่อีกเครื่องเล่นหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นแบบ กิมมิกน่ารักน่ารักนะคนที่กำลังมานะฮะนี่เลยครับเซมสันเดี๋ยวเราจะเดินลงไปครับ ต่อมาครับเราก็จะมากันที่เครื่องเล่น Transformer ซึ่งเป็นแบบ
นั่งเหมือนรถอะแล้วมันก็จะ track ตามเป็น ทรี ดี ให้เราได้เล่นกันนะคะ
ซึ่งตอนนี้คนโล่งมากรอ ห้า นาทีเอง เรามาเล่นกันรอบสองแล้วไปดูกัน สุดท้ายปิดท้ายด้วย Human เสียงหายไม่เหลือแล้ว มันเป็นรถไฟเหาะนะครับทุกคน สุดยอดมาก ต้องมาสักครั้งนะคะ คนต่อแถวเยอะมากเป็นชั่วโมง ในที่สุดก็ได้เล่น ใครที่สนใจนะฮะก็มาลองได้นะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ Human เป็นเครื่องเล่นสุดท้าย แต่อีกเครื่องเล่นหนึ่งที่ไม่ได้เล่นนั้นก็คือ Jurassic Park เพราะว่าเมื่อกี้คิดกับเพื่อนดูแล้วว่าเออใส่กางเกงมาสีขาวเสื้อบาอะไรอย่างเงี้ยกลัวมันเปียกแล้วมันจะแบบกลับไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เสียดายเหมือนกันก็ไว้โอกาสหน้าอาจจะมาอีกก็ได้นะฮะก็บรรยากาศตอนยามค่ำคืนนะฮะสวยมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะไปแถวแถวโซนในเมือง Garden by the Bay นะครับไปดูกันวันพรุ่งนี้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะฮะที่เราอยู่ที่สิงคโปร์ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นี่เลยครับเห็นจากด้านหลังแล้วก็คือเป็นภูเก็ตนะภูเก็ตนะครับไม่ใช่ อยู่ที่ไชน่าทาวน์นะฮะตอนนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันก่อนเพราะว่าเราออกจากที่พักเนี่ยประมาณแบบตอนเที่ยงนะฮะก็หิวแล้วก็จะไปที่ร้านยำชาไชน่าทาวน์นะฮะจะเป็นร้านติ่มซำที่คนอ่ะบอกต่อกันมาว่าเอออร่อยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเราจะกำลังเดินไปที่ร้านนะครับ นี่นะฮะทุกคน ชิ้นนิ่มมาก อืมอร่อย นี่แหละรสชาติที่ดี มาดูความหนาของมันนะครับ เวอร์มาก ชิ้นใหญ่มาก หมูกรอบดีมาก ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีอ่า Bayfront นะฮะ เอ็ม อาร์ ที Bayfront นี่ทางเชื่อมไป Garden by the Bay นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Garden by the Bay ครับ เป็นแลนด์มาร์คของประเทศนี้ฮะไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในตัว Cloud Forest เรียบร้อยนะฮะ นี่เลยครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะฮะ แล้วก็สดชื่นมาก อากาศเย็นไม่ได้ร้อนอะไรเลย นี่เลย ก็จะเห็นเป็นวิวของทะเลสาบมารีนานะฮะ อันนั้นก็จะมีชิงช้ายักษ์นี่เลย อันนี้จะเป็นโดม flower อีก flower หนึ่งนะฮะ อีกโดมหนึ่งอุ้ยแป๊บหนึ่งมันสูง <laughs> มึงมันสูงมาก แป๊บนึง เดี๋ยวเอาให้ดู ตอนแรกนึกว่าไม่สูง เดี๋ยวเราเดินไป อันนี้เป็นสกายวอล์กเชื่อมนะฮะ เดินไปแป๊บหนึ่งก็จะเป็นแบบจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย จุดถ่ายรูป ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Garden by the Bay คือถ้าใครจะมาฮะแนะนำมาประมาณแบบสี่ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ร้อนนะฮะอากาศกำลังเย็นดีนะครับถ้ารอบแสงสีเสียงด้านหลังนะฮะประมาณทุ่มสี่สิบห้ากับสองทุ่มสี่สิบห้านะฮะมีสองเวลานี้ใครที่กำลังอยากจะมาแบบถ่ายรูปตอนกลางคืนนะฮะมาตามเวลานี้ได้เลย ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่วันสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นวันที่ห้าหลังจากที่เรามาสิงคโปร์นะและด้านหลังของผมนะฮะก็คือเป็น food court นะฮะอยู่แถวไชน่าทาวน์นะฮะซึ่งเรามากินข้าวมันไก่ร้านดังชื่อร้านเทียนเทียนนั่นเองครับนี่เลยมาแล้วอ่าเพื่อนบอกว่าถ้ามาเป็นกลุ่มใช่ไหมสี่ห้าคนอะไรอย่างงี้สั่งมาเป็นเซตนี้เลยแล้วก็ข้าวคนละจานคนละถ้วยอะไรอย่างงี้มันจะได้แบบกินไก่ฉ่ำๆคุ้มๆนะฮะคิวก็แบบไม่ได้รอนานมากนะครับอ๋อเป็นศูนย์อาหารแม็กเวลนะฮะมาเดี๋ยวเรามาลองกินกัน นี่ฮะทุกคน ข้าวคืออย่างที่ไทยเลยมันจะหอมๆกระเทียมอ่ะ
แล้วก็น้ำซุปไก่อ่ะเวลาหุงอ่ะน้ำจิ้มมันจะแบบสีอย่างเงี้ยสีส้มๆ
ครับหลังจากที่เรากินข้าวมันไก่ที่ร้านเทียนเทียนเราก็เดินทางมาอยู่ที่สนามบินชางงีนะคะทริปของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับห้าวันสี่คืนครับ ครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ ห้า วัน สี่ คืนนะครับที่สิงคโปร์ก็เดินทางมาตั้งแต่กรุงเทพนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนาแล้วก็กลับมาที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปนั่นคือไปหลายที่มากๆเลยนะครับ จริงๆเนี่ยตอนนี้เรื่องของการขั้นตอนการเข้ามาเที่ยวที่สิงคโปร์นะครับไม่ได้ใช้อะไรมากเลยนะใช้แค่พาสปอร์ตต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า หก เดือน จองที่พักอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็กรอก ไอ ซี เอ นะฮะที่จะเข้าเข้ามาที่สิงคโปร์ก็คือเหมือน feel แบบกรอกตมเป็นออนไลน์ของสิงคโปร์นี่แหละนะครับไม่ยากฮะก็กรอก
สาม วันก่อนบินนะฮะเช่นแบบเราบินวันที่ สาม ใช่ไหมเรากรอกแต่วันที่ หนึ่ง เลยประมาณนี้นะครับ ส่วน Thai Pass ตอนนี้เขายกเลิกแล้วนะฮะก็ตอนเนี้ยคือเราจะเข้าไทยใช่ไหมก็ไม่ต้องกรอก Thai Pass อะไรก็แค่โชว์แค่พาสปอร์ตเท่านั้นเองครับ จริงๆเนี่ยทริปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมมาสิงคโปร์นะครับ ใครที่กำลังแบบวาง plan อยากจะมาอะไรเงี้ยก็ลอง booking ว่าเอออยากจะไปแบบ
location ไหนแลนด์มาร์คไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ดูว่าเรามีค่าใช้จ่ายมีงบเท่าไหร่ประมาณนี้ครับมากี่คนเราจะได้ plan ค่าใช้จ่ายถูกนะฮะก็ทั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแบบปัจเจกบุคคลเนาะแล้วแต่ใครจะซื้ออะไรจะกินอะไรอะไรเงี้ยสำหรับสิ่งที่ประทับใจก็คือนี่เลยเรื่องของการแบบเดินทางอะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบใช้แค่บัตรเหมือนเป็นบัตร เอ ที เอ็ม เป็นบัตรเดบิตอะไรเงี้ย
ใช้สามารถแบบใช้บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตอะไรเงี้ยแต่เข้าพวก เอ็ม อาร์ ที พวก บี ที เอส พวกรถเมล์อะไรเงี้ยได้หมดเลยครับจะเดินทางไปไปไหนอะไรเงี้ยก็คือสะดวกสบายมากเลยครับ
ใครที่กำลังจะมาสิงคโปร์นะฮะอยากให้มากันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฮะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ